โอเคต่อมาเป็นทิปประจำวันนะครับอ่ะ What is B M I อะไรคือ B M I นะครับอ่าเคยทุกคนน่าจะรู้จักคำว่า B M I นะเป็นค่าเขาบอกว่า is a scale for comparing height height per weight ก็คือเป็นมันเป็นอ่าอัตราส่วนนะครับที่ไว้เปรียบเทียบ มันเป็นมันเป็นอ่าอัตราส่วนของการเปรียบเทียบ ส่วนสูงกับน้ำหนักครับ B M I stand for Body Mass Index คือตัวของผม B M I เนี่ยย่อมาจากคำว่า Body Mass Index ครับ หรือว่าเป็นดัชนีวัดมวลกายครับนะครับ which is a value calculated based on the height and weight ก็คือเป็นโดยไอ้ค่าที่มันใช้คำนวณเนี่ย มันเอามาจากส่วนสูงและก็น้ำหนักนะครับ B M I data is informationally only and should not to be considered a medical diagnosis ก็คือ คือตัวของข้อมูล ข้อมูลทางของ B M I นะครับมันเป็นแค่ข้อมูลเฉยๆแหละนะครับ แล้วก็มันไม่ควรเอามาใช้ในการวินิจฉัยทางการแพทย์นะครับ For adult twenty twenty-one plus the calculation is y kilo per height meter คูณโทษไม่คูณเนี่ย multiple multiple อ่าสบายนอกโอเคครับ height height meter height meter multiple height meter นะครับก็คือสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุที่สิบขึ้นไปนะครับ ก็การคำนวณนี่คือเอาน้ำหนักในหน่วยกิโลกรัมนะครับ มาหารด้วยอ่าส่วนสูงที่หน่วยเป็นเมตรฮะยกกำลังสองนะครับอ่ะ For example, the B M I of person uh, one hundred seventy-five centimeter tall who weigh seventy kilogram would be seventy <coughs> uh, divide divide by uh, one point seven five multiple one point seven five นะครับก็คือเป็นคือถ้า B M I สมมติอย่างตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่น B M I ของคนที่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับอ่ะแล้วก็หนัก เจ็ดสิบ เนี่ย B M I ของเขาเนี่ยก็จะคิดคำนวณจากเอา เจ็ดสิบ ครับ ส่วนด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้า กำลังสองอย่างเงี้ยครับ approximately twenty-two point eight six นะฮะก็คือก็จะได้ประมาณ ยี่สิบหกจุดแปด ยี่สิบสองจุดแปดหก นะครับ However, B M I information may not be uh, accurate for player with significant muscle mass or player under in the age of twenty ก็คือ B M I นะครับมันเป็นข้อมูลที่อ่าไม่ควรเอามาใช้วัดสำหรับคนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะครับ หรือเป็นคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับ Whose body are not fully คือคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยที่เขายังมีการพัฒนาของร่างกายที่ไม่เต็มที่นะครับอ่ะ according to W H O ก็คืออ่าอ้างอิงจากของเออแล้วก็เพิ่มเติมจากของ W H O นะครับ หรือว่า World Health Organization นะครับ องค์กรอ่าอนามัยโลกเออนะครับ ก็คือองค์การองค์เออองค์การอนามัยโลกนะครับ Standard คือมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกนะครับ A typical adult B M I fall between uh, eighteen point five to twenty-five คือไอพวกอ่ามาตรฐานของ B M I ของ อ่า คนของอ่าคนวัยผู้ใหญ่อะครับ จะอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบห้า นะครับ If you have question about condition weight issue regarding you or your child, please consult คือถ้าคุณรู้สึกว่าอ่ามัน มีน้ำมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเนี่ยครับ ก็ สำหรับตัวคุณหรือว่า ลูกชายหรือว่าลูกของคุณนะครับ ก็ ให้ปรึกษาแพทย์นะครับ อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ก็คือ BMI มันเป็นค่าที่เกิดจากการเอา น้ำหนักเนี่ยครับในหน่วยกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงในหน่วยเมตรกำลังสองครับ จะได้ค่ามาค่าหนึ่งแต่ไอ้ค่าเนี่ยครับ มันไม่สามารถวัดได้ทุกคนครับ มันเหมาะสำหรับสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปครับ แล้ว ก็ มันเป็นแค่การเอาน้ำหนักมามาหารเฉยๆครับ ซึ่ง มันจะใช้ไม่ได้ผลสำหรับคนที่มี กล้ามเนื้อเยอะครับสำหรับบางคนกล้ามเนื้อเยอะเนี่ย พอหาร BMI ปุ๊บออกมาเป็นคนอ้วนเฉยเลยซึ่งจริงๆเขาไม่ได้อ้วนเขาแค่กล้ามเนื้อเยอะครับน้ำหนักเขาเยอะมากครับทำให้ ทำให้ BMI เนี่ยมันเป็นหน่วยวัดที่ไม่ถือเป็นไม่ถือเป็นสากลครับ ไม่ควรเอามาใช้ในการบ่งชี้ว่าคนนี้มีสุขภาพดีหรือแย่ครับ มันเป็นหน่วยที่ไว้ประเมินค่าสำหรับคนปกติไม่ได้ออกกำลังกายครับ แต่ว่าถ้าคนที่ออกกำลังกายแล้ว BMI นี่คือเป็นหน่วยที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ออกกำลังกายครับ ไม่ต้องไปกังวลกับค่า BMI มากครับ เพราะว่ามันเป็นค่าที่ วัดอัตราน้ำหนักล้วนๆครับ มันไม่ได้บอกว่าน้ำหนักนั้นเป็นน้ำหนักจากไขมันหรือกล้ามเนื้อครับ บางคนกล้ามใหญ่วัด BMI มาเป็นคนอ้วนเฉยเลย เขาก็รู้สึกหงุดหงิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ BMI เนี่ยเอาไว้วัดสำหรับคนทั่วไปนะครับอ่ะฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรก็มาติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ